ความรักทั้งหมดทุ่มให้กับลูกคนเดียวจนกระทั่งลูกอายุ30มันก็สตาร์ฟลูกไว้ที่5ขวบ
อ่าอืม
แล้วก็ความรักมันคับแคบมากเลย
อืม
มันคับแคบมากมันไม่เหมือนพุทธเจ้ารักสัตว์โลก
อีกหน่อยก็คือลูกคงช่วยตัวเองไม่ได้ถ้าพ่อแม่ตาย
ก็ คืออย่าเลี้ยงลูกไว้รักคนเดียวถ้าเลี้ยงลูกไว้รักคนเดียวเวลาพ่อแม่มันจะตายมันจะตายตามไม่หลับ
อืมจะเป็นกังวลเป็นห่วงลูก
แล้วก็เผลอๆก็ ห่วงอยู่งั้นเองอย่าลูกจะออกไปไหนก็ เป็นห่วงเป็นกังวลนอนไม่หลับเมื่อไหร่จะกลับมาเมื่อไหร่จะกลับมาแล้วตายแวบไปก็ไปเป็นจิ้งจกเฝ้าประตูตอนหลังพอลูกจะออกไปไหนก็
อืม
ลูกฟังไม่รู้เรื่องปิดประตูแอบตายคาประตูแล้วก็มาเกิดใหม่
อืม
เพราะฉะนั้นเวลามีลูกอย่าเลี้ยงลูกไว้รักคนเดียว ทำยังไงก็ได้ต้องทำให้คนอื่นรักเราซึ่งตรงเนี้ย ของคนไทยเราโดนปลูกฝังมาอย่างดี
รักลูก
ก็เลยไปไหว้คุณลุงหรือยังไปไหว้คุณป้าหรือยังไปไหว้คุณน้าหรือยังไปไหว้คุณอาหรือยังพ่อแม่เราจะไล่เราไปไหว้คนหมด
อืม
แม้แต่พี่น้องชาวจีนในเมืองไทยก็ไปไหว้อากงหรือยังไปไหว้อาม่าไปไหว้อากูไปไหว้อาเฮียไปไหว้อาซ้อทำไมต้องไปไหว้เขาด้วย
ญาติเยอะ
คือฝึก ให้เด็กรู้จักอ่อนน้อมถ่อมตนแล้วก็พยายามทำเด็กให้เป็นที่รักของทุกคนพ่อแม่ปู่ย่าตายายเราพยายามฝากเราไว้กับญาติญาติทุกคนเพราะฉะนั้นหัวตรอกท้ายตรอกหรือคนทั้งหมู่บ้านจะรู้จักเราหมดเลยเพราะพ่อแม่พยายามที่จะไล่เราไปไหว้คนนู้นคนนี้พอเขาจะทำอะไรเขาก็เกรงใจแล้วอีกอย่างเวลาพ่อแม่จะตายเขาไม่ต้องห่วงแล้วว่า ไม่ต้องห่วงลูกเพราะทุกคน
เป็นญาติ
รักเขาหมด
อืม
แต่ถ้าไม่มีใครรักมันเลยภาษาจีนเรียกว่าโกตัก โกตักก็คือไม่มีใครเอามันแล้วมันก็ไม่เอาใครบางทีมันไม่เถียงแต่มันไม่ทำเพราะนั้นถ้าเลี้ยงลูกไว้รักคนเดียวเวลาจะตายประกาศโปรดทราบใครที่เลี้ยงลูกไว้รักคนเดียวเวลาจะตายจะตายตาไม่หลับทั้งที่ไม่ได้ดื่มกาแฟ
โกตักเออ อ่า
เจริญพร